มีประเด็นใหม่ให้ได้ติดตามกันอีกแล้วแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องรักๆเลิกๆของคนในวงการบันเทิงนะคะที่ตอนนี้ก็มีคู่ของคุณอั้มพัชราภากับไฮโซโพกที่เพิ่งจะเลิกลากันไปนะคะจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตค่ะให้ขาเผือกได้ทำการบ้านกันไม่ไหวนะคะถึงสาเหตุว่าเป็นเพราะว่านางเอกอักษรย่อมอมาจริงหรือไม่ก่อนเรื่องราวนะคะจะจบลงได้ด้วยดีค่ะที่ทุกฝ่ายนั้นเคลียร์ใจและเข้าใจกันแล้วเรียบร้อยล่าสุดนะคะไปกันต่อแบบไม่ต้องหยุดพักค่ะหลังเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะคะได้โพสต์ข้อความว่ารออีกพักจะมีข่าวดาราเลิกกันอีกทุกวันนี้คบกันอยู่นะแต่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแค่นั้น ก่อนที่ต่อมาค่ะทางข่าวบันเทิงช่องแปดนะคะจะออกมาอัปเดตต่อว่าดาราสองคนดังกล่าวนะคะที่รอเลิกนั้นทุกวันนี้ยังคบกันอยู่แต่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแค่นั้นวันนี้ทีมข่าวบันเทิงช่องแปดรู้แล้วจะมาใบ้ให้ว่าเขาคือใครหนอดาราที่มีแววจะเลิกกันเร็วๆนี้ คู่หนึ่งเป็นนางเอกหน้าเหวี่ยงกับแฟนหนุ่มที่คืนดีกันได้ไม่นานก็เริ่มมีอาการไม่ลงรอยกันฝ่ายหญิงหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านผู้ชายแล้ว อีกคู่คือคู่ของนางเอกหน้ามันกับแฟนไฮโซที่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เริ่มไม่เหมือนเดิมคุยกันน้อยลงแต่ยังคบกันอยู่ระหองระแหงกันเพราะว่าผู้หญิงอยากแต่งงานแล้วแต่ฝ่ายชายและครอบครัวฝ่ายชายยังไม่โอเคนั่นเองว่ากันว่าคนในครอบครัวบางคนของฝ่ายชายก็ยังไม่ได้ปลื้มนางเอกหน้ามั่นสักเท่าไหร่ช่วงนี้นางเอกหน้ามั่นอยู่แถวบ้านผู้ชายก็จริงแต่ความสัมพันธ์มันเริ่มถอยแล้วเอาเป็นว่าอยากรู้ว่าเป็นใครทั้งนางเอกหน้าเหวี่ยงและหน้ามั่นไปตามสืบที่เหลือกันเองจ้างานนี้กันท่านผู้ชมก็ทำเอาเม้นสนั่นขาเผือกไม่ได้พักผ่อนกันจริงๆนะคะทำการบ้านกันรัวๆเลยบางคนก็เดาลึกถึงขั้นปล่อยอักษรย่อออกมากันเลยทีเดียวอาทิอักษรย่อทดพชควค่ะ คู่สองอ่านแล้วหน้าลอยมาเลยคู่ที่เขาเลี้ยงหมาสีขาวเขาอยู่ด้วยกันหรือยัง มีอยู่คนเดียวคนนั้นแหละคิดเหมือนกันเลยหมอทั้งคู่ไหมคู่สองลอยลำมาเลยฉันสอบผ่าน คนแถวจังหวัดนครราชสีมาไม่ได้นอนและนะวิรอหัวหน้าหมู่บ้านอีกครั้งค่ะคู่สองเราได้คู่แรกไม่เก็ตอะไมเกรนกำเริบคนเดียวกันปะชื่อเล่นหมอชื่อจริงหมอคนสองนี่กอบอไหมนะ แหม่ก็เรียกได้ว่างานนี้หัวหน้าห้องนะคะทิ้งการบ้านให้อีกแล้วเลยค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่าเป็นใครคิดตรงกันกับอักษรย่อของบางคนที่คอมเมนต์กันไว้หรือเปล่าใครรู้ก็อย่าลืมกระซิบบอกแอดใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ